สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่น้องตังค่ะ ก็เข้าป่าหาหน่อไม้อีกแล้วค่ะ เสียดายค่ะ ตอนไปน่ะบ่ได้เอากล้องไปนำค่ะ บ่ได้เอาโทรศัพท์ไป ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนที่หาแหมค่ะ อยู่ในกอหน่อไม้แหมค่ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ แหมค่ะ แต่สะออนค่ะ ถ้าได้เห็นอยู่ในกอมันแฮ่งสิคักกว่านี้ค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ เป็นอาชีพเก่านะคะ ที่แม่เคยเฮ็ดตอนเป็นเด็กน้อยนะคะ มักแฮงค่ะ มักหาหน่อไม้ค่ะ ไปชวนหมู่ไป บ่มีไผไปนำก็ไปผู้เดียวเด้อค่ะ เข้าป่าหน่อไม้ค่ะ มักอยากหา แต่ว่าหั้นบ่มักเฮ็ดเด้อค่ะ หามาก็มาให้แม่เฮ็ด อันนี้ก็สิอัดไว้นะคะ ดูค่ะ แม่สิอัดไว้ถ้ากินหน้าแล้งแหมค่ะ เอาไว้ฝากป้านำ เพิ่นมาจากต่างประเทศก็ให้เพิ่นเอาไปกินนำจั่งซี้แหมค่ะ แต่หน่อใหญ่ๆ อวบๆ เด้อค่ะ พู้นน่ะ ตาสะออนค่ะพี่น้อง เมื่อก่อนนั้นแม่หาเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราเรียนจบแล้วก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ แหมค่ะ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ นี่นอนแหมค่ะ ฝันว่าแต่ได้ไปหาหน่อไม้แหมค่ะ เข้าไปในฝันก็หักโป๊ะเอา โป๊ะเอา โป๊ะเอาพู้นเดะค่ะ มักแฮงหลายค่ะ จนเก็บไปฝันว่าเจ้าของได้ไปหาหน่อไม้ เบิ่งดูค่ะ อันนี้แม่ยังเอามาบ่เบิดเด้อค่ะ เพราะว่ามันเต็มถังก่อนแหมค่ะ ก็ไปโดยที่บ่ได้ตั้งใจคือกันเนาะค่ะเนาะ เลยบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่าย ลองไปส่องเบิ่งซื่อๆ แหมค่ะ ว่ามันยาวส่ำใดแล้ว ก็มีให้จบเจือเบิ่งดูค่ะ ถ้ามันขาย 150 บาท ประมาณนี้ล่ะค่ะ ถุงละ 50 ก็สิได้ประมาณสามถุงนี่ล่ะค่ะ ประมาณได้ 150 บาท แต่ว่าเราบ่ขายดอกค่ะ เฮ็ดไว้ถ้ากินนะคะ เพราะว่าถ้าเราขายไปแล้ว หน้าแล้งเราก็ได้ซื้อเขากินจั่งซี้แหมค่ะ ทางที่ดีเราก็เฮ็ดอัดไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ ได้กินหน้าแล้งนะคะ เป็นหน่อไม้ที่แบบปลอดสารเนาะค่ะเนาะ เราไปซื้อเขากินตามตลาดก็บ่รู้ว่าเขาใส่สารอิหยังแหน่ กันบูดหรือเปล่าจั่งซี้ก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเราเฮ็ดเองก็คือไว้ใจได้เลยว่ามันบ่มีสารกันบูดอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ ก็เป็นปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่ปอกหน่อไม้ก่อนเด้อค่ะ จบคลิปส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ